สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยนะครับนี่ก็เป็นแม่กุญแจที่บ้านผมนะครับพอดีมันฝืดแล้วก็มันกดไม่ลง แล้วก็ทางด้านเสียบลูกกุญแจด้านล่างนะครับผมมันก็บิดไม่ไปเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ใช้มานานแล้วนะครับผมแล้วก็จะมีปัญหาเกิดขึ้นเป็นประจำแต่ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมานำเสนอวิธีการแก้ไขปัญหา แม่กุญแจฝืด ล๊อคไม่ได้เนี่ยนะครับสัก2วิธีการด้วยกันเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันนะครับ วิธีการแรกนะครับผมก็จะแก้ปัญหาด้วยไส้ดินสอนะครับเดี๋ยวเราจะต้องมาทำการขูดไส้ดินสอเนี่ยให้เป็นผง ก็ได้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับผมเราก็จะทำการเอาตัวลูกกุญแจนะครับผมมาทำการคลุกผงของไส้ดินสอเลยนะครับผม คลุกกลับไปกลับมาให้ทั่วถึงนะครับ ก็โอเคนะครับได้แล้วเดี๋ยวต่อไปเราก็จะเอาผงไส้ดินสอเนี่ยมาหยอดใส่ที่รูเสียบของลูกกุญแจนะครับผมเราเอาใส่เข้าไปให้หมดเลยนะครับผม เมื่อเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะลองนำลูกกุญแจมาลองเสียบดูแล้วก็จะทดลองบิดดูนะครับผม ว่ามันจะได้หรือเปล่า โอเคครับผม บิดได้คล่องแล้วครับลื่นเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวทดลองกดด้านบนลงบ้าง โอเคเลยครับผม กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมแล้วนะครับผมนี่ ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับ ผงไส้ดินสอนะครับซึ่ง ผงไส้ดินสอเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติที่จะสามารถ ทำให้ตัวแม่กุญแจเนี่ยนะที่ฝืดๆอย่างเงี้ยกลับมาลื่นได้เพราะว่าในไส้ดินสอเนี่ยเขาก็จะผสมพวกขี้ผึ้งลงไปด้วยนะครับซึ่งพอเวลาเราเอาดินสอมาเขียนที่กระดาษเนี่ยจะรู้สึกว่ามันลื่นนะครับผมก็ถือว่าใช้งานได้เหมือนกันเดี๋ยวเราไปดูวิธีการที่2กันนะครับ วิธีนี้นะครับผมก็จะใช้น้ำมันเครื่องนะครับหรือว่าอาจจะเป็นน้ำมันจักรก็ได้หรือว่าถ้าเกิดใครไม่มีก็จะเป็นพวกน้ำมันพืชก็ได้เหมือนกันนะครับผมแต่สิ่งที่ควรต้องระมัดระวังคือพวกโซเนกหรือว่า WD-40 นะครับเพราะว่ามีคนเคยนำมาใช้แล้วเนี่ยตอนแรกๆมันก็ขันได้ลื่นดีนะครับพอทิ้งไปสักระยะหนึ่งนะครับมันก็จะฝืดเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าน้ำมันพวกโซเนกหรือว่า WD-40 เนี่ยมันจะมีสารพวกตัวทำละลายประเภทกัดกร่อนนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าแม่กุญแจของเราเนี่ยไม่มีคุณภาพที่ดีนะครับก็อาจจะทำให้กลไกภายในเนี่ยเกิดความเสียหายได้ เดี๋ยวผมก็จะใช้น้ำมันเครื่องนะครับผมนำมาหยอดใส่ที่รูของ แม่กุญแจเนี้ยนะครับผมเราก็หยอดไปในรูด้านล่างที่เสียบลูกกุญแจเลยนะครับแล้วมันก็จะมีรูเล็กๆนะครับเราก็หยอดไปเหมือนกันนะครับ หยอดด้านล่างแล้วก็ เราก็ไปหยอดด้านบนด้วยนะครับมันจะมีรูที่เสียบด้านบนเราก็หยอดให้หมดเลย ก็โอเคนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองทำการ ขยับที่แม่กุญแจดูนะครับผมถ้าเกิดว่าเป็นแม่กุญแจที่มันแข็งมากๆอาจจะทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งครับถ้าเกิดว่า ไม่มากเท่าไหร่ไม่ฝืดมากเท่าไหร่ก็สามารถลองขยับได้เลยอันนี้ก็พอได้นะครับนี่ กดได้เดี๋ยวลองใช้ลูกกุญแจในการ ไขดูนะครับผม มันจะรู้สึกว่าลื่นๆหน่อยนะครับนี่ มันก็โอเคเลยนะครับผมนี่ ใช้ได้เลยสำหรับน้ำมันหล่อลื่นพวกน้ำมันเครื่องพวกน้ำมันจักรอะไรอย่างเงี้ย นะครับ เราก็ ลองบิดหลายๆครั้งก็ถือว่าใช้ได้นะครับกลับมาใช้งานได้ดีเหมือนเดิมเลย นะครับนี่ ก็แก้ไขไม่ยากนะครับ2วิธีนี้เพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหานะครับแม่กุญแจฝืดหรือว่า ล๊อคไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็ลองนำ2วิธีการนี้ไปแก้ไขกันได้นะครับโอเคคลิปนี้ก็ขอจบรายละเอียดในการนำเสนอเอาไว้แต่เพียงนี้นะครับขอขอบพระคุณทุกท่านที่มาติดตามรับชมและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ